สวัสดีครับมาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อกี้ปิดคลิปไปอย่างรวดเร็วคลิปก่อนหน้านี้เพราะว่า เด็กน้อยนะครับลูกคนเล็กเขาป่วยอยู่นะฮะ แล้วดีผมทำงาน work from home เอามาเคาะห้องนะฮะ ก็ไปดูเขาหน่อย โอเคนี่เรามาต่อการจำแนกสิ่งปกคลุมดินนะครับ นะเราพูดถึงเรื่องการตรวจสอบความถูกต้องเรามีแผนที่แล้วเราก็ต้อง มีความ เรา เราก็ต้องมีความมั่นใจนะครับว่าแผนที่เราเนี่ย มีความถูกต้องเท่าไหร่นะ ถ้าเรารู้ความถูกต้องเราก็จะรู้ว่าคลาสไหนที่ ที่เราสนใจเนี่ยนะครับมีความถูกต้องเท่าไหร่ มากน้อยเพียงไรนะครับเราต้องปรับปรุง ปรับแก้หรือหาวิธีการอะไรมา ทำให้คลาสที่เราสนใจในความถูกต้องสูงขึ้นไหมนะครับมันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยนะ ทีนี้ มันจะมี ความถูกต้อง ผู้ผลิตกับความถูกต้องผู้ใช้นะครับ producer accuracy เมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะ นะครับกับ user accuracy นะครับ แล้วความถูกต้องอันแรกก็คือ overall accuracy นี่ก็ความถูกต้องทั้งหมดนะครับของแผนที่เลย แล้วก็มันย่อยเข้าไปในสู่การถูกต้องของ ผู้ผลิต producer กับความถูกต้องของผู้ใช้งานนะครับ producer accuracy เขาวงเล็บว่า omission error นั่นคือความผิดพลาดที่มีการจำแนก ขาดหายไปนะครับนั่นแปลเป็นภาษาไทย อีกอันหนึ่ง user accuracy หรือเรียกอีกอย่างว่า commission error หรือความถูกต้องที่รวมเข้ามานะครับรวมความผิด แปลผิดๆเข้ามารวมอยู่ในนี้ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เห็นนะครับว่าการจำแนกเนี่ยมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับมันก็คือการ ประมาณค่านะครับ แต่จะประมาณความถูกต้อง ประมาณค่าแผนที่เนี่ยได้ถูกต้องมากน้อยเพียงไรนะครับมันก็เรา ก็สามารถที่จะ ควบคุมนะครับปัจจัยที่ทำให้มันมีความถูกต้องน้อยเหล่านั้นได้นะครับ ตารางนี้ นะเราจะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยตัวเลขใช่ไหมครับตัวเลขมีตอนนี้มีห้าคลาสนะครับเขาเรียกคลาสนะครับ แล้วก็มีตารางอยู่ข้างในมีตัวเลขอยู่นะครับแต่ละตัวเลขเนี่ยมีความหมายว่าอาจจะเป็น จำนวนจุดพิกเซลหรือว่าจำนวนจุดตรวจสอบ อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแถวอยู่ด้านหลังนะครับ row total total นี่คือผลรวม แถวนะครับ row ก็คือแถวใช่ไหมครับอย่างแถว residential เนี่ยก็คือที่อยู่อาศัย เนี่ย นะครับมันมีห้าตัวเลขใช่ไหมเจ็ด เจ็ดสิบบวกห้าก็เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้าบวกสิบสามก็แปดสิบแปดก็ได้ตัวนี้นะได้แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปดหน่วยนะอันนี้ก็คือ อ่าแปดสิบแปดหน่วยก็คือผมมองว่ามันเป็น ตำแหน่งแล้วกันเนาะนะ แล้วทีนี้ ส่วนตัวเขียวด้านล่างเนี่ยคอลัมน์ total นี่คือผลรวม หลักนะครับอันนี้เรียกว่าหลัก ผลรวมหลัก หลักหลักแรกก็คือ residential หลักที่สองก็คือ commercial เราลองดู residential นะครับผลรวมหลักเจ็ดสิบ บวกสามได้เจ็ดสิบสามใช่ไหมครับอ่า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นผลรวมนะครับ <coughs> เป็นผลจากตัวบนเนี่ย กับตัวนี้มันจะต้องเท่ากันนะครับมันก็ได้สี่ศูนย์เจ็ด นี่ต้องเท่ากัน นะ อันนี้แปดสิบแปดบวกห้าสิบแปด ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกเก้าสิบเก้า ก็เป็นสองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบห้าบวกสี่สิบเอ็ด ก็สองร้อยแปดสิบหก สองร้อย อ่ะ อ่าสามร้อยแปดสิบหกเนาะอ่า นะครับ <coughs> ตัวนี้แปดสิบแปดบวกห้าสิบแปดนะครับ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบหก บวกอันนี้ก็สอง สองสี่ สองสี่ห้า นะครับสองสี่ห้า เป็นสองแปดหก สองแปดหก เป็นสามแปดหกบวก ยี่สิบเอ็ดก็สี่ศูนย์เจ็ดอ่ะครับ <laughs> ใจน่าจะใช้เครื่องคิดเลขเนาะนะครับฝั่งนี้ก็ <coughs> ต้องเท่ากันนะครับเจ็ดสิบสามบวกหกสิบ ได้หนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่าหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกหนึ่งศูนย์สาม ก็สองสามหก สองสามหก สองแปดหกนะสองแปดหก บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็เป็นสี่ศูนย์เจ็ด นะครับก็ต้องเท่ากันนะต้องเท่ากันเป็นสี่ศูนย์เจ็ดนะครับส่วนตัวนี้เส้นทะแยงมุมนี่นะครับ คือสิ่งที่จำแนกถูกต้องนะครับถูกต้องหมายความว่า reference ground ground reference เนี่ย นะครับดิน พื้นดินเนี่ยเราไปจับ จี พี เอส มาหรือเราไป ใช้แผนที่ที่มีความถูกต้องมากกว่าที่เราจำแนกก็คืออย่างเช่น เรามีแผนที่ที่เขาจำแนกมาแล้วว่าถูกต้องผมเคยกล่าวไว้ว่าเออเราถ้าเราทำการจำแนก โดยการแปลโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอันเนี้ย เขาอาจจะใช้แผนที่รายละเอียดสูงนะครับ QuickBird Ikonos จี โอ ไอ อะไรพวกนี้หรือใช้ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ย ทำการจำแนกแล้วเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นตัว ground reference ก็ได้นะครับ โอเคก็ อย่าง อันนี้ รวมกัน อันนี้คือแนวเส้นทะแยงนะครับ แนวเส้นทะแยงเนี่ยรวมกันจะได้ สามแปดสอง ตัวเลขตรงนี้นะครับ หารด้วย สี่ศูนย์เจ็ด ก็คือตัวนี้ ก็จะได้ overall accuracy คือความถูกต้องรวม นะครับ ทีนี้ความถูกต้องของ ผู้ผลิต omission error นี่คืออะไร เราดู residential นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ หารด้วย เจ็ดสิบสาม หารด้วยผลรวมตรงนี้นะครับ ได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ มี omission error ก็คือเรา ตัด ข้อมูลที่ถูกออกไป สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัดข้อมูลที่ถูกออกไป สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์นั้นก็คือไอ้สามเนี่ยนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเป็น residential แต่แผนที่ map เวลามันจำแนกออกมา มันดันจำแนกให้มันเป็น commercial นั่นคือพื้นที่เชิงพาณิชย์ โอเค เรามาดู ตรงนี้ในส่วนของ producer accuracy อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ commercial ตรงนี้เขาเอา ห้าสิบห้า หาร หกสิบ ห้าสิบห้า หาร หกสิบ ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์คลาสนี้นะครับ นั่นก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์หายไป แปดเปอร์เซ็นต์หายไป omit ไปนะครับ omission ก็คือตัวนี้ ก็คือ ห้าตำแหน่งตรงนี้นะครับ แทนที่มันจะเป็น commercial หกสิบ อันเนี่ย มันดัน เวลาจำแนกออกมาแผนที่นะครับจำแนกออกมาโดย classifier เนี่ยดันเป็นอีก ห้า อันเนี่ยกลายเป็นตรงนี้ นะครับ แล้วส่วนในส่วนของ forest เนี่ยค่อนข้างต่ำเห็นไหมฮะความถูกต้องของ producer accuracy เนี่ยจะต่ำก็คือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ forest อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเอา สามสิบเจ็ด ตั้งหารด้วย สี่ หารด้วย ห้าสิบ นะครับ ก็ได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์มัน ไปจำแนกผิด ในส่วนของ อแทนที่จะเป็นป่าไม้กลายเป็น residential แสดงว่า พื้นที่นั้นน่ะนะฮะเวลาจำแนกเนี่ย อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีบ้านปนกับต้นไม้ นะครับฝรั่งบ้านฝรั่งเนี่ยต้นไม้จะเขาจะเยอะนะครับ แล้วก็มี มีสมมุติเราบอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย กับบ้านเนี่ยพิกเซลมันก็จะปนกัน นะครับปนกันปะปนกัน แสดงว่าบ้านพื้นที่นี้บ้านอยู่ที่อยู่อาศัยน่าอยู่เป็นบ้านคนรวย นะครับ ส่วนใหญ่ในบ้านคนรวยเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ บ้านฝรั่งนะฮะ อ่าตรงเนี้ยหายไปตั้ง สิบสาม จุดเลย สิบสาม จุดคิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ห้าสิบ จุด นี่นะครับ ส่วนที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับ คือไม่มี พิกเซลหรือว่าไม่มีตำแหน่งที่หายไปเลยนะครับ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม จริงมัน water ใช่ไหมครับ water เอ water อันนี้ผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไม อันนี้ต้อง โอ้ water water เดี๋ยวนะฮะ water water ตัวเลขตัวเลขผิดนะเนี่ยเอ่อ textbook ก็ก็มีโอกาสผิดถ้าเราเช็คไม่ดี โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต้องหารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มันถึงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ตัวเลขนี่ถูก แต่ตัวเลขตัวเนี้ยผิด นะครับ โอเค ก็หมายเหตุตรงนี้ นะฮะ อ่าในส่วนของ user accuracy เรามาดูหน่อยว่าความถูกต้องของผู้ใช้นะครับ ความถูกต้องของผู้ใช้ เขาเอา เจ็ดสิบ ตั้งหารด้วย แปดสิบแปด ก็คือ ใน class residential นะครับ ดูตรงนี้ เจ็ดสิบ หาร แปดสิบแปด นั่นก็คือถ้าในมุมมองของผู้ใช้เนี่ยนะ มีการนำจุด อื่นๆมารวมด้วยนะครับ commission error เนี่ยนะครับในคลาสอื่นมารวมด้วย คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลาสอื่นที่ไม่ใช่ residential เนี่ยอย่าง commercial พื้นที่ย่านพาณิชย์กับป่าเนี่ยนะครับ มันมารวมในแผนที่ที่จำแนกออกมาด้วยนะก็คือ ความ ผิดพลาดจากการจำแนก รวมเข้ามานะครับ อย่าง commercial เนี่ย ห้าสิบห้า หาร ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า หาร ห้าสิบแปด ก็มีความถูกต้องสูงนะครับ คลาสนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าไอ้ residential เนี่ยจะต้องหาวิธีการ อะไรสักอย่างนะครับมาทำถ้าว่าเราต้องการทำแผนที่ที่อยู่อาศัยนะที่ที่โฟกัสตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของ เอ่อ wetland ของ forest forest นี่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่า ต้องการจำแนก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้หรือเปล่า ต้องการให้ได้อันนี้พอใจหรือยังนะครับ แต่ถ้า เก้าสิบ นี่ก็สูงละนะฮะแต่ถ้า แปดสิบ เนี่ย ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า overall accuracy เนี่ยมันสูงนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ water นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ตัวเลขถูก นะครับ แต่ว่า producer accuracy เนี่ยตัวเลขผิด โอเค นะครับ เราก็เข้าใจเรื่องของ เอ่อเขาเรียก metric ในการวัดความถูกต้องนะครับ overall accuracy producer accuracy user accuracy นะครับ นี่ก็จะกลายเป็น ในส่วนของคำจำกัดความนะครับ producer accuracy คือความน่าจะเป็นของจุดภาพอ้างอิง ที่ถูกจำแนกได้อย่างถูกต้องนะครับ โดยถือว่าเป็นการวัดค่าความผิดพลาดจากการจำแนก จำแนกที่ขาดหายไปนะครับจำแนกที่ขาดหายไปอันนี้ผมเขียนผิดนะฮะ ขาดหายไปต้องเป็น omission นะ omission ส่วน user accuracy เนี่ย ความน่าจะเป็นในจุดภาพที่ถูกจำแนกในแผนที่แสดงคลาสนั้นบน ภาคพื้นดินได้อย่างถูกต้องถือว่าเป็นการวัดค่าความผิดพลาดการจำแนกเกินเข้ามา commission error นะครับซึ่ง producer accuracy กับ user accuracy จะเป็นมุมมองที่บางครั้งเราในฐานะผู้ใช้แผนที่ก็เป็นคนสร้างแผนที่เหมือนกัน producer accuracy ก็ต้องดูแต่ส่วนเราเอาไปใช้เราก็ต้องมีมุมมองของผู้ใช้ user accuracy อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะหรือว่าคนละคน อีกอันนึงเป็นค่าสัมประสิทธิ์ความสอดคล้องนะครับ สัมประสิทธิ์ความสอดคล้องเนี่ย เอ่อเป็นค่าที่วัดความสอดคล้องระหว่างแผนที่ที่ได้จากการจำแนกกับค่าอ้างอิงภาคพื้นดินนะครับ ทีนี้สูตรมันคือสูตรนี้ดูยุ่งยากน่าดูนะนะครับสูตรมัน เรียกว่า kappa นะครับแต่ใช้บ่อยมากสัมประสิทธิ์ความสอดคล้องเนี่ยนะครับ มี overall accuracy producer accuracy user accuracy และ kappa เนี่ยนะครับสี่ตัวเนี่ยที่เวลารายงานแล้วปกติมาตรฐานก็จะใช้ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มี metric หลายตัวนะครับเยอะมากนะที่ใช้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า summation ของ i ที่หนึ่งถึง k นะครับเป็น summation xii xii นี่ก็คือ บริเวณที่มันเป็นเส้นทะแยงมุมนะครับ นะถ้ากลับไปหน่อยปึ๊บปึ๊บ ก็คือ ตัวนี้ตึ๊ดๆๆรวมกันเนี่ยนะครับ พอรวมกันปุ๊บได้สามแปดสอง ส่วนไอตัวเนี้ย มันเป็นสูตรของเขาเนาะเป็น summation ที่ i ถึง k โดยที่ xi บวกแล้วก็ xx บวก j ตรงนี้นะครับ ก็คือ เอาเลขแปดสิบแปดคูณเจ็ดสิบสามก็คือนอกตาราง นะครับเอานอกตารางนอกอ่าไม่ใช่นอกตารางนอกเส้นแนวทะแยงมุม แปดสิบแปดคูณเจ็ดสิบสามลองกลับไปดูนะครับ แปด รวมตรงนี้แปดสิบแปดคูณเจ็ดสิบสามมาบวกกันแล้วก็เอาตรงนี้มาบวกกันคูณกันก่อนแล้วก็มาบวก กับตัวแปดสิบแปดคูณเจ็ดสิบสามนะครับ ผมพูดผิดนะตรงนี้อ่ะ อ่ะเนี่ยนะครับ ห้าสิบแปดคูณหกสิบ เก้าสิบเก้าคูณหนึ่งศูนย์สาม เก้าสิบเก้าคูณหนึ่งศูนย์สามแล้วก็ไปบวกกับสี่สิบเอ็ดคูณห้าสิบ หนึ่งสองหนึ่งคูณหนึ่งสองหนึ่งอ่ะบวกกัน บวกกันได้ตัวเลขหมื่นตัวนี้ สามหมื่นหกพัน อันนี้ สามร้อยแปดสิบนะครับ พอได้เลขพวกนี้ปุ๊บเขาก็เอามาแทนค่าในสูตร k hat นะครับ สูตรนี้นะ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือในส่วนตรงนี้นะในส่วนตรงนี้ ส่วนไอ้ตรงนี้ ก็คือด้านหลังนี่ นะครับ ส่วนตัว n เนี่ย นะตัว n เนี่ย เขาก็คือตัว สี่ศูนย์เจ็ด เนี่ย นะสี่ศูนย์เจ็ด คือ n คือจำนวนจุดที่ตรวจสอบทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด จุด ในกรณีที่เป็น แบบจุดแบบตำแหน่งนะนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด จุดเนี่ยก็คือ แปลงนาก็คิดเป็น หนึ่ง จุด สวนก็คิดเป็น หนึ่ง จุด น้ำก็คิดเป็น หนึ่ง จุด แต่ไป สี่ร้อยเจ็ด จุด ทีนี้มันจะมีทฤษฎีในการคำนวณนะครับว่า จะต้องมี sampling ก็คือจุด training จุดตรวจสอบเนี่ยกี่จุด นะครับ ในเล่มหนังสือผมเขียนบอกไว้นะลองไปดูเป็นพวก binomial theorem นะครับทีนี้ ตรงนี้ก็เอาอันนี้เอา n n คูณกับตัว summation ด้านบนเนี่ยนะ n คูณกันแล้วก็ลบด้วย ผลคูณ พูดเป็นภาษาไทยก็คือผลคูณของผลรวมแถวและหลักในแต่ละคลาสนะครับ ผลรวมของผลคูณ ผลรวมของแถวและหลักคูณกันนะแล้วก็เป็นผลรวมไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวหลักหมื่นนี่คือตัวเนี้ย และหารด้วย n ยกกำลังสองหารด้วยไอ้ตัวผล รวมทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจะเป็นสัมประสิทธิ์ความสอดคล้องค่าเป็นค่าที่วัดความสอดคล้องระหว่างแผนที่ที่ได้จากการจำแนกกับค่าอ้างอิงภาคพื้นดินนะครับ โอเคนั่นก็จะจบในส่วนของเลคเชอร์ตรงนี้นะครับ เลคเชอร์ตรงนี้ สำคัญที่จะใช้เป็นฐานความรู้นะครับ ถ้าเราทำ Google Earth Engine อย่างเดียวโค้ดอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะมึนๆงงๆนะครับทำออกมาแล้วเอาไปทำอะไร แล้วทำยังไงต่อ แต่ถ้าเรามีฐานความรู้ตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วเราก็กลับไปทำโค้ดได้ผลมาแล้วเราก็กลับมาดู แล้วก็กลับไปอ่าน textbook อ่านหนังสือ แล้วก็เพิ่มไปอีกกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเราก็จะเก่งขึ้น โอเคครับนะนิสิต ทั้งหลายก็เอาตรงนี้ไปอ้างอิงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า